ขอเสียงปรบมือและร่วมรับชมการแสดงชุดเรื่องอัปสราบุรีรัมย์
มาได้เลยพี่ นั่งได้เลย ของผมเครื่องร้อนแล้ว เจอกันทุกปีปีละครั้ง ได้เต้าแล้วก็พอแล้วมาได้เลยพี่
ขอเสียงปรบมือและร่วมรับชมการแสดงชุดเรื่องอัปสราบุรีรัมย์
นั่งได้เลยของผมเครื่องร้อนแล้ว เจอกันทุกปีปีละครั้ง ได้เต้าแล้วก็พอแล้ว สวยไหม มันย้อนแสง แดดที่ตัวคน ไม่สวยอ่ะ มันฉบับ เอาบันทึกอยู่ไหมเหรอ เอาปิดทำไม ลงเฉย โอ้ยมันไม่สวยหรอก ดูสื่ออยู่ข้างหลังปราสาทเต็มเลย
โอ้โหพี่น้อง
เรือมอัปสราบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวเราตั้ง
งามดีครับโอ้โหนี่ครับ
แถว blocking อยู่ด้านหน้าก่อนนะครับ
เรือมอัศราบุรีรัมย์ครับ
แต่ละสถานศึกษาครับตั้ง blocking อยู่ด้านหน้า
โอ้โหพี่น้องนี่ครับ
ก่อนเลยนะครับ
สวยงามมากครับนี่ครับ
เรียนเชิญครับ 10 สถานศึกษาในวันนี้ครับประกอบไปด้วยโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรครับโดยท่านผู้อำนวยการไทยรัฐวงทอง
โอ้โหนี่ครับ สวยจริงๆสวยจริงๆครับ ว้าวนี่ครับ
โรงเรียนแสลงโทนพิทยาคมโดยท่านผู้อำนวยการชนพันธ์ทรัพย์สิริ
งามดีงามดีครับ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์โดยท่านผู้อำนวยการปนัดดาจันทรวงศ์ครับโรงเรียนภัทรบพิตรโดยท่านผู้อำนวยการ
โอ้โห ว้าวพี่น้องนี่ครับ โอ้โห
สุภฤกษ์พลายงามผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ
สวยจริงๆสวยจริงๆครับ
โรงเรียนเทศบาล 2อีสานธีรวิทยาคารครับโดยท่านผู้อำนวยการภากรเหมธานนท์โรงเรียนบุรีรัมย์ขออภัยครับโรงบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกโดยท่านผู้อำนวยการวัฒนยูซึ่งเสนโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมโดยท่านผู้อำนวยการวัชราบูลบุญชู
โอ้โห คนเต็มครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็มาเที่ยวส้มกันฟ้อนรำเนาะ
โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมโดยท่านผู้อำนวยการวีรศักดิ์พินิจ
เรือมอัปสราบุรีรัมย์ครับนี่ครับ
โรงเรียนพระพลาชัยพิทยาคมโดยท่านผู้อำนวยการกิติศักดิ์ไทยวกีรติและโรงเรียนไพศาลพิทยาคมโดยท่านผู้อำนวยการพัฒนพงศ์วงประโคนครับ
โอ้โหนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆฮอดพูดพี่น้องครับ นี่ครับ วันนี้มาทุกโรงเรียนครับนี่ครับ ชุดสวยงามมากครับพี่น้องนี่ครับว้าวนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ คนเต็มครับเพิ่นก็มาเที่ยวส้มเนาะนี่ครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับงามเด้ครับนี่ครับ วันนี้มาทุกโรงเรียนครับมาฟ้อนรำครับ เรือมอัปสราบุรีรัมย์ครับ คำว่าเริ่มนี้คิดว่าแปลว่าระบำเนาะหรือว่าฟ้อนรำครับ สวยจริงๆสวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ ป๊าด
ในขณะนี้ขออนุญาตครับยังไม่อนุญาตให้เข้ามายังบริเวณทางดำเนินนะครับ
ด้านทางขึ้นปราสาทก็มีครับพี่น้องนะครับ เต็มครับนะครับ
ขออนุญาตครับเรียนไปยังช่างภาพสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ด้านพูนครับนะครับ โอ้โหนี่ครับ
รวมถึงคุณครูผู้ฝึกซ้อมด้วยนะครับขอความกรุณาสักครู่หนึ่งครับ
นี่ครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ถ้าปีหน้าถ้าผู้ฟังผมก็ต้องขอเชิญชวนนะครับ FC เด้อทั้งสองขอบฟังเด้อ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเด้อขอเฮอมาเที่ยวชมเนาะ นี่ครับ ซึ่งงานนี้เพิ่นก็จัดทุกปีเนาะจัดช่วงต้นเดือนเมษายนครับ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับขอเฮอมาเที่ยวชมเนาะ พี่น้องครับ
ครับในโอกาสนี้ครับทางด้านของ สายการบิน
นี่ครับ
แอร์เอเชียนะครับขอเรียนเชิญคุณโกวิทธรรมธนวิทย์ผู้จัดการสายการบินไทยแอร์เอเชีย
งามดี ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว
ประจำท่าอากาศยานจังหวัดบุรีรัมย์ครับได้
นี่ครับ
มอบ การสนับสนุนนะครับ บัตรโดยสารเส้นทางการบินบุรีรัมย์ดอนเมืองพร้อมซุปของหวานคลายร้อน
สวยจริงๆสวยจริงๆครับนี่ครับพี่น้อง
น้ำดื่มและพัดคลายร้อนนะครับ
โอ้โห
และโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านนฤชาโคสาสิวิไลครับได้รับมอบการสนับสนุนจากไทยแอร์เอเชียครับ
ว้าว สวยจริงๆ โอ้โหพี่น้องนะครับ ว้าว <laughs> งามได้พี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับว้าวนี่ครับสวยจริงๆครับ มาเห็นแล้วก็จักสิบรรยายได้เลยเด้อครับนี่ครับพี่น้อง
แอร์เอเชียบินตรงดอนเมืองบุรีรัมย์ทุกวันวันละ2เที่ยวบินนะครับบินกับแอร์เอเชียสะดวกและมีเส้นทางบินครอบคลุมที่สุดในไทย
โอ้โหนี่ครับ ฉากหลังก็เป็นปราสาทเนาะนี่ครับ
ไปบุรีรัมย์ไปกับแอร์เอเชีย
โอ้โหพี่น้องนี่ครับ
ด้านหน้าเสร็จแล้วข้างหลังนะครับผม
โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆครับ พี่น้อง ได้มาแล้วก็ไม่อยากกลับเนาะอยากอยู่นานๆครับพี่น้องนี่ครับเพราะว่าซับเพิงครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆสาวบุรีรัมย์ครับ
ขอบคุณสายการบินไทยแอร์เอเชียครับโอกาสนี้ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่าน
โอ้โห วันนี้ก็เต็มไปด้วยสื่อมวลชนรวมทั้งพี่น้องยูทูบเบอร์ครับพี่น้องนะครับ เต
หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมครับ
็มครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ
ท่านสสรุ่งโรจน์ทองศรีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านอัยการนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านครับท่านอัยการทุกท่านนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านนายอำเภอทุกอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกท่านครับขออนุญาตได้เรียนเชิญบันทึกภาพร่วมกันกับนางอัปสรา10 โรงเรียนในวันนี้ครับ
อ๋อวันนี้มา10โรงเรียนครับ มา10โรงเรียนเนาะ นางอัปสราครับ โอ้โห
ครับลำดับถัดไปนะครับนางรำคณะศรัทธา นางรำคณะศรัทธานะครับ
อ๋อตรงกลางเป็นท่านผู้ว่าครับ
จะได้เข้า blocking นะครับ นางรำคณะศรัทธานะครับขอความกรุณา ยังไม่รื้อเชือกกั้นนะครับขอให้ท่านได้ เข้ามาตั้ง blocking นะครับ
ขออนุญาตนะคะ นักเรียนนั่งพับเพียบนะคะ ไม่ค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนนั่งเดี๋ยวก่อนค่ะนักเรียนนั่งพับเพียบค่ะไม่บัง นักเรียนนั่งพับเพียบนะลูกนะ
ครับทางด้านของ
เข้าเลยค่ะ
นางรำคณะศรัทธาครับเริ่มต้นจากส่วนราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับในบล็อกที่1ครับ
อื้อฮือ สวยจริง
บล็อกที่2ครับจะเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ
ๆว้าว
เฉลิมพระเกียรติเริ่มจากหลังกล้องไปเลยครับ ครับ บล็อกที่3ครับจะเป็นอำเภอสตึกครับ ต่อจากภูอัคนีเลยครับ
ได้มาทั้งทีนะพี่น้อง ก็ต้องเก็บภาพบรรยากาศอย่างเต็มที่ครับ
นางรำจัด 4คนด้านข้างเท่านั้นนะครับแถวหน้ากระดาน4คนเท่านั้นครับ
ฝาก FC ครับ
จับ4คนนะครับใครเป็นกลุ่ม4คนจับ4คนนะครับ
โอ้โหพี่น้อง
เพราะส่วนราชการเช่นเดิมครับ4 คนครับ
งามเด้ครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับสวยจริงๆครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติยกมือครับ ครับ4คน
ต่อไปก็จะเป็นการฟ้อนรำครับของแต่ละอำเภอครับพี่น้องนี่ครับ
บล็อก4 คน
ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มตั้งแถวครับนี่ครับ ยาวหอดพูดครับ
บล็อกที่3อำเภอสตึกยกมือครับ
โอ้โห วันนี้มาทั้งจังหวัดเนาะวันนี้
สตึก ค่อยๆมาครับสตึกครับ
มาฟ้อนรำครับ
บล็อกที่4อำเภอละหารทรายครับ
พี่น้องนะครับ
ละหารทรายยกมือครับ
สุดยิ่งใหญ่ครับพี่น้องปีนี้ครับโอ้โห จัดงานขึ้น Khao Phanom Rung อย่างยิ่งใหญ่ครับ ผมมาแล้วผมก็สุขเจอหลายครับได้มาแล้วก็ไม่อยากกลับเนาะอยากอยู่นานๆครับพี่น้อง ถ้าเผื่อวางเนาะปีหน้าก็ต้องขอเรียนเชิญเด้อ FC ทั้ง สองฝั่งเนาะทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับขอให้มาเที่ยวชมครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับคนเต็มครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ เพิ่นก็มาเที่ยวงานนี้นะครับพี่น้องนะครับ ด้านนี้ก็เป็นนางอัปสราบุรีรัมย์ครับสับเด้ครับสวยจริงๆสวยจริงๆพี่น้องเอ้ย สุขเจอสุขใจหลายครับ คลิปนี้ถ้าเพื่อ ชอบเจอชอบใจกะขอฟอลไลค์ฟอแซ่เด้อเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย
นางรำทุกท่านนะครับ
ไม่สวยหรอก ดูสื่ออยู่ข้างหลังปราสาทเต็มเลย